อยู่ที่บ้านหัวสำโรงแห่งนี้นะครับ
ครับถิ่นของแม่
ก็ได้ความเมตตาจาก หลวงปู่หวนนะครับแห่งวัดดงตาลนะครับ ชีวิตเฉลิมชัยเมื่อแต่ก่อนนี้นะครับตั้งแต่สมัยเล็กๆเคยเป็นเด็กวัดสำโรงก็เป็นเด็กวัดดงตาล
ครับผม
ถึงกันวัดดงตาลก็วัดสำโรงวัดสำโรงนี่ต้องเดินไปซื้อของให้หลวงพ่อนะครับนะ
ครับ
เขาว่าข้าวก้นบาตรของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนะครับเลี้ยงคนต้องเลี้ยงด้วยไม้เรียว อ่าท่านนายกชวนอดีตนายกชวนก็บอกว่า ถ้าเลี้ยงคนเนี่ยเลี้ยงด้วยไม้เรียว สังเกตดูคนใหญ่คนโตสมัยก่อน จะต้องอยู่วัดและถูกเลี้ยงด้วยไม้เรียวนะครับ ก็ไม่คิดว่าคำหลวงปู่หวนจะเป็นความจริงนะครับก็ อยากจะบอกไว้นะครับนะความตั้งใจของเฉลิมชัย อยากจะตั้งใจที่เป็นลิเกที่ดังที่สุด แต่คงไม่ถึงดังที่สุดเลยนะ
ครับ
อ่า อยากจะเป็นลิเกที่ดังมีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักของประชาชนคนทั้งประเทศนะครับวันนี้ ฝันของเฉลิมชัยเป็นความจริง ลูกหลานคนหัวสำโรงนะครับ จริงๆแล้ว ผีพุ่งใต้มาจุติที่หัวสำโรง
วันนี้ดีใจมาเป็นเดือนแรก
ฝันที่จะเป็นลิเกนะครับก็ขอฝากผลงานการแสดงไว้ด้วยนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อรวมทั้งท่านคณะกรรมการวัดสำริดนะครับกระผมขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ให้โอกาสลูกหลานคนหัวสำโรงนะครับมาทำการแสดงในบ้านเกิดบ้านผมเนี่ยแสดงลิเกยากนะ ถ้าเที่ยงคืนไปแล้วนะลิเกคณะไหนคนดูยังเหลือเต็มถึงขนาดนี้
ครับผม
ถือว่าสุดยอด
ครับ แต่วันนี้ยังไงก็แล้วแต่แม่